บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริง วันที่ หก ตุลาคม สองห้าหกหก มี หก ข้อนี้ไม่ได้เงินเพิ่ม หกร้อย บาท ดูเลยคุณได้เงินไหม บัตรสวัสดิการแห่งรัฐข่าวจริงล่าสุดในวันที่ หก ตุลาคม หกหก จะมีเงินเพิ่มเข้า หกร้อย บาท เพียงคุณจะต้องไม่มี หก ข้อนี้นั่นเองนั้นเรามาเช็คกันครับว่าคุณ มี หก ข้อนี้หรือเปล่า ถ้ามีคุณจะไม่ได้เงินเพิ่ม หกร้อย บาทตรงนี้นะครับ เรามาดูกันว่าคุณจะได้เงิน หกร้อย บาทนี้ไหม ไปพร้อมกัน ในส่วนแรกครับ เราจะมาพูดถึง หก ข้อ และเช็คไปพร้อมกัน ถ้าคุณมี หก ข้อ คุณจะไม่ได้เงินเพิ่ม แล้วในส่วนต่อมาจะพูดถึงว่าเงินเนี่ยคือเงินอะไร แล้วในส่วนที่สามคือจะพูดถึงว่าจะรับเงินตรงนี้ หกร้อย บาทเนี่ยช่องทางไหนทำอย่างไรให้ได้รับเงินนะครับ โอเค เรามาดูกัน เริ่มแรกเลยนะครับ มี หก ข้อนี้ไม่ได้เงินเพิ่มมาไล่กันทีละข้อครับ ข้อที่หนึ่ง คุณมีหรือเปล่า ถ้ามีจะไม่ได้เงิน ก็คือนะครับวันที่ หก ตุลาหกหก ไม่ได้ หกร้อย ก็คือกลุ่มแรก ข้อที่หนึ่ง มีไหมคือ ไม่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ รุ่นใหม่นะครับ อันนี้เนี่ยเข้าใจกันชัดๆเลยนะครับสำหรับ เงินตรงนี้ให้สำหรับกลุ่มที่ได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังเป็นกลุ่มที่ไม่เคยได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่มาก่อนเลย เรียกได้ว่าไม่เคยลงคือลงทะเบียนแล้วอาจจะไม่ผ่านนะครับ ก็คือไม่ได้เลยนะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรุ่นใหม่ วิธีเช็คก็คือคุณใช้บัตรประชาชนในการใช้สิทธิ์บัตรประชาชนรุ่นใหม่นะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นบัตรสวัสดิการที่ใช้สิทธิ์อันนั้นเนี่ยเป็นบัตรเก่านะครับ ซึ่งมันไม่เกี่ยวกัน อันนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าคุณมีก็คือไม่ได้มีบัตรสวัสดิการและรุ่นใหม่ ก็หมายความว่าคุณจะไม่ได้เงินเพิ่ม หกร้อย บาทตรงนี้นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง คุณมีหรือเปล่าก็คือ ไม่ได้เป็นผู้สูงอายุ ก็คือพูดง่ายๆเนี่ยคือคุณอายุ น้อยกว่า หกสิบ ปี เอาแบบชัดๆเลยนะครับ คุณดูด้านล่างตรงนี้ให้ดีๆนะครับ นี่ สำคัญคือตรงด้านล่างตรงนี้ คืออายุต่ำกว่า ห้าสิบเก้า ปีนะครับ คุณมีหรือเปล่า คุณเป็นกลุ่มที่อายุต่ำกว่า ห้าสิบเก้า ปี ในที่นี้เนี่ยก็คืออายุ ห้าสิบเก้า ปีเป็นต้นไปนะ ห้าสิบเก้า อ่า ผมจะเขียนให้ชัดๆ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด แล้วก็ไล่ลงไปเรื่อยเลยนะครับ ก็จนถึง จนถึงเป็นหลักสิบขวบเลยนะครับ สี่สิบ กว่าอะไรเงี้ย สามสิบ กว่า ยี่สิบ กว่า สิบ กว่าอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่ง คือกลุ่มตรงนี้เนี่ยจะต้องเป็นกลุ่มที่ อายุมากกว่า หกสิบ ปีถึงจะได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอายุต่ำกว่า หกสิบ ปีก็คือ ห้าสิบเก้า ปีเป็นต้นไปเนี่ยนะครับ ห้าสิบเก้า ปีลงมาเรื่อยๆนะครับ ห้าสิบเก้า ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด คุณไม่ได้เป็นผู้สูงอายุ ก็คืออายุน้อยกว่า หกสิบ ปี พูดง่ายๆก็คืออายุต่ำกว่า ห้าสิบเก้า ปี เอาแบบเคลียร์ๆก็คือแบบนี้ แต่ถ้าคนที่อายุ หกสิบ ปีเป๊ะๆเนี่ย คุณ คือคุณยังจะได้นะครับ คือคุณ ถ้าเกิดว่าคุณอายุ หกสิบ ปี ก็คือคุณไม่ ไม่มีข้อนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอายุ ห้าสิบเก้า ปี ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบห้า ห้าสิบสี่ ไล่ลงมาเรื่อยๆเนี่ย ก็แสดงว่าคุณมีข้อนี้นะครับ ก็จะไม่ได้เงิน หกร้อย นะครับ อันนี้เนี่ย ข้อนี้สำคัญมาก นั้นต้องเช็คตัวตัวคุณว่าคุณเป็นกลุ่มที่ไม่ได้เป็นผู้สูงอายุที่อายุน้อยกว่า หกสิบ หกสิบ ปี หรืออายุ ห้าสิบเก้า ปีต่ำลงมาหรือเปล่านั่นเองนะครับ ข้อสอง ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้ก็ไม่ได้ หกร้อย นะฮะ นี่คือข้อสอง ข้อที่สามก็คือการผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยหลายๆคนนะครับผูกไม่ทันภายใน สาม ตุลาคม หกหก นะครับ ก็คือ ตั้งแต่ สี่ ตุลาคม หกหก เนี่ยเป็นต้นไปคือไม่ทัน คุณมีข้อนี้หรือเปล่า คือผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนไม่ทัน สาม ตุลานะ ถ้าคุณฟังคลิปนี้ก่อน สาม ตุลา คุณสามารถที่จะแก้ได้นะครับ ก็คือสมมุติว่าคุณไม่ทัน คุณทำให้ทันได้ ก็คือทำให้ไม่มีข้อนี้ได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้คือไม่ทันภายใน สาม ตุลาหกหก พูดง่ายๆเลยก็คือ สี่ ตุลาหกหก เนี่ย คุณไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ก็คือไม่ทัน คุณจะไม่ได้เงินนะครับ หกร้อย บาทตรงนี้ ก็คือคุณมีข้อนี้คือผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชน ไม่ทันภายใน สาม ตุลาคม หกหก นั่นเองนะครับ อันนี้คือข้อสาม คุณมีหรือเปล่า ถ้ามีไม่ได้ หกร้อย ต่อไปข้อที่สี่ ข้อที่สี่คือคุณเป็นกลุ่มที่ได้เงิน หกร้อย แล้วในวันที่ สิบสอง กันยายน สองห้าหกหก นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้เงิน หกร้อย แล้วนะครับ ในวันที่ สิบสอง กันยายน หกหก คุณจะไม่ได้เงินในวันที่ หก ตุลาคมแล้วนั่นเอง เพราะว่าเงินตรงนี้เนี่ยให้ครั้งเดียวนะครับ ใครได้แล้วก็คือได้เลย ไม่ได้อีกแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณมีข้อนี้เคยได้เงิน หกร้อย แล้ว ก็จะไม่ได้เงินอีกแล้วนะครับ อันนี้คือข้อที่สี่ ข้อที่ห้า คุณเคยได้เงิน หกร้อย แล้วในวันที่ สิบสาม กันยายน สองห้าหกหก นะครับ ก็เหมือนกับข้อที่สี่แต่ต่างที่วันนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าคุณเคยได้หกร้อยมาก่อนแล้วในวันที่ สิบสาม กันยายนหกหก คือคุณจะได้ครั้งเดียวหกร้อยเนี่ย คุณจะไม่ได้อีกแล้วนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเป็นกลุ่มที่ได้เงินแล้ว คือมีข้อนี้ก็จะไม่ได้เงินในวันที่ หก ตุลาหกร้อย อันนี้ก็คือ ข้อที่ห้านะครับ ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่หกก็คือ คุณเคยได้เงินหกร้อยแล้วในวันที่ สิบสี่ กันยายน สองห้าหกหก นะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้เงิน หกร้อย เป็นที่เรียบร้อยในวันที่ สิบสี่ กันยายน หกหก ก็หมายความว่าคุณเคยได้เงินแล้ว คุณจะไม่ได้ หกร้อย อีกแล้ว ก็แสดงว่าคุณมีข้อที่หก ได้เงิน หกร้อย ในวันที่ สิบสี่ กันยายน หกหก นั่นเองครับ ทีนี้เนี่ยเราเช็คกันง่ายๆครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยคือ อันนี้เนี่ยเป็นรอบการจ่ายเงินในรอบที่ผ่านมานะครับ คือเงิน หกร้อย ตรงนี้ก็คือได้วันที่ สิบสอง กันยา สิบสาม กันยา และ สิบสี่ กันยา ทั้งหมดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สิบสอง กันยาได้ หกร้อย สิบสาม กันยา สิบสาม กันยาได้ หกร้อย แล้วก็ สิบสี่ กันยาได้ หกร้อย เนี่ยได้ หกร้อย หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเคยได้เงินไม่ว่าวันใดวันหนึ่ง อาจจะได้เงินในวันที่ สิบสอง กันยา หรือ สิบสาม กันยา สิบสี่ กันยา หกร้อย เนี่ย ก็แสดงว่าคุณมีข้อสี่ หรือมีข้อห้า หรือมีข้อหก ก็แสดงว่าคุณจะไม่ได้เงิน หกร้อย บาทนั่นเองครับ อันนี้เคลียร์กันชัดๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเงินตรงนี้ได้ครั้งเดียวนั่นเอง นะครับ โอเค ต่อไปเราก็จะมาพูดถึงครับว่าเงินนี้คือเงินอะไรนะครับ เงินนี้เนี่ยคือ เงินที่เป็นโครงการนะครับ จากกรมบัญชีกลางจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย คือได้ตั้งแต่อัตรา หนึ่งร้อย บาทต่อเดือนไปถึง หกร้อย บาทนะครับ เงินจะไม่ได้เข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่จะเข้าบัญชีที่คุณผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ โดยได้รอบแรกไปแล้วในการผูกพร้อมเพย์ภายใน เจ็ด กันยายน จะได้รับเงิน สิบสอง สิบสาม สี่ กันยายนนะครับ โดยรอบล่าสุดก็คือผูกพร้อมเพย์ภายใน สาม ตุลาคม หกหก จะได้เงิน หก ตุลาคม หกหก นั่นเองนะครับ โดยวิธีการครับ ถ้าเกิดว่าคุณผูกพร้อมเพย์บัตรประชาชนสำเร็จแล้ว ก่อนนะครับวันที่ สาม ตุลาคม หกหก คุณจะได้เงินวันที่ หก ตุลาคม หกหก แต่ไม่ได้เป็น ถ้าไม่ได้เป็นตามนี้ก็จะไม่ได้เงินนะครับ ซึ่ง ไม่ได้เป็นตามนี้ดูยังไงก็คือตามที่ผมได้ สรุปมาให้คุณนะครับ ว่ามี หก ข้อนี้ไม่ได้เงินเพิ่ม หกร้อย บาท คุณเช็คดูว่าคุณมีหรือเปล่านะครับ ถ้าคุณมีนะ เรียกได้ว่าสำคัญทุกข้อนะครับ มี คือมียิ่งเยอะก็ยิ่งไม่ได้ จริงๆมีข้อ มีข้อใดข้อหนึ่งก็คือ ไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันสำคัญหมดทุกข้อเลยนะครับ คือคุณเช็คดูอ่ะบอกข้อนี้คุณมีแค่ข้อเดียวก็คือไม่ได้แล้วนะ อันนี้เอาเข้าใจกันง่ายๆแบบนี้นะครับ อ่ะมันเป็นยังไงทำไมมีข้อหนึ่งไม่ได้นะครับ อ่ะ ก็มาเช็คกันมีหกข้อนี้ไม่ได้เงินเพิ่มหกร้อยบาทมีข้อหนึ่งไม่ได้หมายความว่าอ่ะข้อสมมติข้อที่หนึ่ง ถ้าคุณไม่มีบัตรสวัสดิการรัฐรุ่นใหม่คุณก็ไม่ได้หกร้อยอยู่แล้วอันนี้ก็เคลียร์ง่ายๆนะครับอ่ะสมมุติว่าข้อสอง ก็คือคุณไม่ได้เป็นผู้สูงอายุมีบัตรสวัสดิการแต่ว่าไม่ได้เป็นผู้สูงอายุ คือคุณเนี่ยอายุห้าสิบเก้าปีห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ด ห้าสิบหก ห้าสิบห้า สี่สิบ สามสิบ ยี่สิบกว่าหรืออะไรเงี้ยนะครับก็หมายความว่าคุณ มีข้อนี้นะครับก็จะไม่ได้ หรือ คุณอาจจะบอกว่า คุณเนี่ย ไม่ได้ผูกพร้อมเพย์เรียกว่าผูกพร้อมเพย์เนี่ยไม่ทันภายในสามตุลาคมหกหกก็คือคุณ เรียกว่า มีข้อนี้ก็คือไม่ได้เงิน ต่อมาคุณอาจจะเคยได้เงินหกร้อยแล้วในวันที่สิบสองกันยายนคุณก็ไม่ได้ นะครับ คุณอาจจะได้เงินหกร้อยแล้วในวันที่สิบสามกันยายนคุณก็จะไม่ได้คุณอาจจะได้เงินหกร้อยแล้วในวันที่สิบสี่กันยายนหกหกคุณก็จะไม่ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือคุณมีข้อใดข้อหนึ่งก็คือไม่ได้หมดเลยอาจจะมีข้อหนึ่งข้อสองข้อสามข้อสี่ข้อห้าข้อหก ข้อใดข้อหนึ่งนะครับเพียงข้อเดียวก็ทำให้คุณไม่ได้เงินหกร้อยแล้วอันนั้นมาเช็คกัน เช็คแล้วนะครับลองเช็คดูนะครับว่าคุณ คือพูดง่ายๆคือคุณต้องไม่มีสักข้อเลยนะครับในเนี้ยถ้าคุณไม่มีสักข้อเลยคือคุณได้เงินหกร้อยบาทแน่นอนชัวร์แน่นอนครับโอเคครับนี่คือข้อมูลล่าสุดครับที่ผมนำมาฝากกับทุกท่านในคลิปนี้ถ้าคุณฟังแล้วมีข้อสงสัยในส่วนไหนในประเด็นไหนก็พิมพ์มาพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ล่างคลิปนี้ได้สำหรับวันนี้ขอบคุณท่านที่ติดตามรับชม